皆さんこんにちはสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ อากาศดีนะคะ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ยี่สิบห้า องศาก็ถือว่าร้อนมากเลยนะคะ แต่ว่าช่วงเช้าๆก็อากาศก็จะเย็นๆนะคะ แล้วก็ช่วงเที่ยงนะคะ ช่วงช่วงบ่ายนะคะ ก็จะร้อนๆ วันนี้นะคะจะมา unboxing นะคะะเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าร้อนนะคะของ ญี่ปุ่นนะคะ ก็จุ๋มได้มีโอกาสไปช้อปปิ้งนะคะ หลายแบรนด์มาก เพราะว่ามีการมีเซลล์นะคะ มีลดราคานะคะ นี้นะคะเรามาทำการ unboxing กันนะคะ ว่าจุ๋มไปช้อปปิ้งแบรนด์อะไรมาบ้าง
優先席を必要とされる。各駅停車。
Unboxing กันเลยค่ะ แบรนด์แรกนะคะก็คือเป็นแบรนด์สัญชาติอังกฤษนะคะ อันนี้เลยนะคะ Hobbs London นะคะ แรกเลยนะคะที่เรา unbox กันนะคะก็คือ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดแขนยาวนะคะ คอวีนะคะจากอ่า Hobbs London นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ของอังกฤษนะคะ ก็เนื้อผ้าของเขาเป็นเนื้อผ้าดีนะที่จุ๋มชอบตัวนี้นะคะ เพราะว่าสีสันของเขานะคะ ก็ ดูมีสีสันนะคะ แล้วก็ น่ารักดีนะคะ <laughs> ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไซส์ที่จุ๋มใส่นะคะ ก็เป็นไซส์ M นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็คือกระโปรงนะคะของแบรนด์เดียวกันเลยนะคะ คือ Hobbs London ก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ที่จุ๋มชอบตัวนี้นะคะ กระโปรงตัวนี้นะคะ ก็ของเขานะคะ เป็นสีดำนะคะ ดูเรียบๆนะคะ ดูเรียบร้อย เรียบนะคะ แล้วก็แต่ว่าพอยต์ของเขานะคะ อยู่ที่นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ น่ารักดีค่ะ ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อนะคะ แล้วเขาก็มี กระเป๋านะคะ อันนี้นะคะ กระโปรงก็ใส่กับเสื้อยืดก็น่ารักนะคะ ใส่กับเสื้อเชิ้ตก็โอเคนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นแบรนด์ลูกของ Hobbs London นะคะ ก็คือ Phase Eight นะคะ ก็ได้เดรสมาหนึ่งตัวนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้แบรนด์ก็คือแบรนด์นี้นะคะ ไซส์ที่จุ๋มใส่ก็คือเป็นไซส์ M นะคะ มีเข็มขัดนะคะ แล้วก็ เป็นกระโปรงที่ไม่ ไม่สั้นไม่ยาวมากนะคะ ก็พอดีนะคะ ชอบนะคะตัวนี้นะคะพอยต์ของเขาค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะนะคะ คอเสื้อนะคะ สวยดีนะคะ แล้วก็เขามีเข็มขัดด้วย เข็มขัดตรงนี้นะคะ เข็มขัดตรงนี้น่ารักดีนะคะ ก็จะประมาณนี้ แบรนด์ต่อไปนะคะ ก็คือแบรนด์นี้เลย แบรนด์นี้นะคะ Lanvin en Bleu นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่า แบรนด์นี้นะคะก็คือเป็นแบรนด์ลูกของ Lanvin นะคะ เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสนะคะ แบรนด์นี้นะคะก็เขาก็จะมีประวัติศาสตร์มาร้อยกว่าปีเลยนะคะ แบรนด์นี้ดีไซเนอร์นะคะเขาก็ จะผลิตนะคะ เสื้อผ้าที่ใส่ร่วมสมัยได้นะคะ แล้วก็ดูสง่างามนะคะ ทันโลกนะคะ เสื้อแขนยาวนะคะ คอเต่านะคะ แล้วก็ที่จุ๋มชอบนะคะ จุ๋มชอบตรงนี้นะคะ ชอบตรงแขนของเขานะคะ น่ารักดีนะคะ ตรงนี้ ก็จะมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ น่ารักดีนะคะ ตัวนี้เป็นโลโก้ของเขานะคะ ของแบรนด์นี้ของ อันนี้ด้านหลังนะคะ สีผ้านะคะ ก็เป็นสีผ้าเรียบๆนะคะ แล้วก็ดูน่ารักดีนะคะ ก็ไปเลยนะคะ ก็คือแบรนด์นี้เลย แบรนด์นี้นะคะ Paul Smith นะคะ สัญลักษณ์ของเขาก็คือม้าลายนะคะ ที่มีสีสันเป็นลายทางแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็คือเป็นแบรนด์สัญชาติอังกฤษนะ ดีไซเนอร์ของเขานะคะ ก็จะผลิต แบรนด์นี้นะคะ ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีนะคะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ จนมีชื่อเสียงนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นชุดเดรสนะคะ ส่วนกระโปรงนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะที่จุ๋มชอบนะคะก็คือมีสอง point นะคะ ตรงคอคอมันตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะเขาก็จะ match กัน ตรงนี้นะคะเขาก็จะ match กัน แล้วก็อีก point หนึ่งนะคะที่จุ๋มชอบนะคะก็คือ ตัวนี้นะคะ แขนเสื้อนะคะ อันนี้น่ารักดี ก็น่ารักดี ตัวต่อไปนะคะก็คือเป็นกางเกงนะคะ ก็ปีนี้ส่วนมากยังไม่ได้ซื้อกางเกงเลย ก็ได้มาสองตัวนะคะสองสี ก็ตัวนี้นะคะก็ได้จากแบรนด์ ไอ ซี บี นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ซื้อตัวนี้นะคะ เพราะว่าสีขาวนะคะ ก็ใส่ได้กับ ทุกสีนะคะ ก็เลยได้สีขาวมานะคะ ต่อไปนะคะก็คือตัวนี้นะคะก็คือกางเกงนะคะ เกงขายาวนะคะ ยี่ห้อของเขานะคะก็คือท็อกก้านะคะ อันแรกเลยนะคะ สีนะคะ สีนี้นะคะจุ๋มไม่เคยมีเลยนะคะ สีสีม่วงอ่อนนะคะ อันนี้สวยดีนะคะ อันที่สองเลยก็คือตัวนี้เลยค่ะ ขากางเกงนะคะ เขาก็จะมี อ่า ดีไซน์ออกมานะคะ ก็มีกระดุมนะคะ ก็ดูน่ารักดีนะคะ ดูเท่ๆนะคะ ก็ตรงนี้ อันนี้ด้านหน้านะคะ จะประมาณนี้ จุ๋มใส่ไซส์ M นะคะ ต่อไปนะคะก็คือแบรนด์โจเซฟนะคะ ตัวนี้นะคะโจเซฟนะคะก็คือเป็นแบรนด์สัญชาติอังกฤษนะคะ แบรนด์นี้นะคะเขาก็จะผลิตเสื้อผ้านะคะออกมาในแนวของอ่าผสมผสานนะคะ ความเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ อยู่ใน อยู่ในชุดเดียวกันนะคะ ก็ layer ก็จะดูใส่สบายๆนะคะ แล้วก็ดูเท่ๆนะคะ เสื้อผ้าของเขาก็จะดูพลิ้วๆ ออกในแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ก็จะประมาณ อันนี้ด้านหลังนะคะ เป็นโลโก้ลายปริ้นนะคะของยี่ห้อนี้นะคะ ของแบรนด์นี้นะคะโจเซฟนะคะ ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ ก็หวังว่านะคะทุกคนนะคะจะชอบนะคะ แล้วก็ enjoy กับคลิปนี้นะคะ ยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ คลิปของจุ๋มได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายกันนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ